เจ้า เฮามาเรียนรู้วิธีก๋านจดบัญชีต้นทุนอาชีพ บัญชีบ่ยากอย่างตี้กึ๊ด ดูกั๋นง่ายๆ ต๋ามวิธีก๋านจดบันทึก หรือตี้เฮาเรียกว่าก๋านลงบัญชี เป๋นก๋านนำรายก๋านจ่ายจากก๋านลงทุนประกอบอาชีพ และรายได้ตี้เกิดขึ้นจากก๋านประกอบอาชีพในแต่ละวัน ไปจดบันทึกในสมุดบัญชีต้นทุนอาชีพ ต๋ามขั้นต๋อนดังนี้นะเจ้า ช่องตี้ 1 อาชีพ หื้อเขียนประเภทอาชีพตี้เกษตรกรทำ เช่น ทำนา หรือเลี้ยงป๋า ช่องตี้ 2 วันเดือนปี๋ หื้อเขียนวันตี้ เดือน ปี๋ พ.ศ. ตี้มีรายก๋านฮับเงินและจ่ายเงิน ช่องตี้ 3 รายก๋าน หื้อเขียนรายละเอียดของก๋านฮับหรือจ่ายเงินตี้เกิดขึ้นจากก๋านประกอบอาชีพ ช่องตี้ 4 ปริมาณ หื้อเขียนจ๋ำนวนหน่วยของปัจจัยต่างๆ ตี้ใจ๊ในก๋านผลิต ซึ่งซื้อมาใจ๊ในก๋านประกอบอาชีพ หรือจ๋ำนวนผลผลิตตี้ขายได้ของแต่ละอาชีพตี้ทำ ช่องตี้ 5 รายได้ หื้อเขียนจ๋ำนวนเงินตี้ได้ฮับจากก๋านประกอบอาชีพในแต่ละอาชีพตี้ทำ ช่องตี้ 6 ต้นทุนค่าใช้จ่าย หื้อเขียนจ๋ำนวนเงินตี้จ่ายไปในก๋านประกอบอาชีพแต่ละอาชีพตี้ทำ ช่องตี้ 7 ลงทุนในสินทรัพย์ถาวร หื้อเขียนจ๋ำนวนเงินตี้จ่ายไปเพื่อซื้อหรือสร้างเครื่องใช้ตี้ใจ๊งานได้หลายปี๋ และมีราคาสูง รวมถึงลงทุนในก๋านประกอบอาชีพ ลงบัญชีได้ถูกต้อง ใจ๊บัญชีลดต้นทุน เพิ่มพูนผลผลิต พิชิตความจ๋นไปตวยกั๋นนะเจ้า